สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับสาวภูพานนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเข้าชูช่อง YouTube สาวภูพานพารวยเนาะค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็มีแนวทางของคนชอบซื้อหวยเนาะค่ะพี่น้องคะมาแล้วนะคะเพิ่นเริ่มทยอยปล่อยแนวทางออกมากันแล้วเนาะค่ะ ในงวดที่ผ่านมากะคนชอบซื้อหวยกะให้เข่าที่ แปดสอง นะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งกันยาก็ได้ข้อมูลมาแล้วค่ะ เพิ่นเริ่มทยอยปล่อยแนวทางออกมาแล้วนะคะ แล้วก็มีแนวทางของเลขตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้องคะรวมถึงเลขคำนวณนะคะ สามตัวตรงเนาะค่ะ เอามาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องในงวดนี้นะคะ แล้วก็มีแนวทางหวยคำนวณอีกใบหนึ่งนะคะ ที่สาวพานบ่เคยเอามาลงเนาะค่ะพี่น้องคะกะมาเบิ่งมาวิเคราะห์ไปนำกันเนาะค่ะในงวดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วสาวภูพานกับฝาก กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะพี่น้องคะเพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆนะคะ สาวภูพานกับฝากในเด้อค่ะพี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวภูพานในเด้อค่ะพี่น้องคะเพื่อว่าจะได้เป็นการเพิ่มยอด engage เนาะค่ะในช่องนะคะกะฝากในเด้อค่ะพี่น้องคะเป็นกำลังใจให้สาวภูพานในเด้อค่ะพี่น้องกับเป็นช่องน้อยๆช่องหนึ่งเนาะค่ะผู้ติดตามกะ สามพัน กว่าเนาะค่ะพี่น้องคะกะเพื่อจะได้มีแนวทางมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะเป็นกำลังใจนะคะ เอาพี่น้องคะเว้าหลายแล้วเฮาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางเนาะค่ะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชครัฐบาลไทย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทเนาะค่ะพี่น้องคะกลับไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ไปอุดหนุนรัฐบาลเนาะค่ะ พี่น้องคะได้ยินบ่ค่ะเสียงข้างบ้านเข้ามาในคลิปนะคะ ถ้าได้ยินถ้ามันก็จะเป็นเสียงรบกวนเนาะค่ะก็ต้องขออภัยหลายเด้อค่ะ เอาพี่น้องคะเฮามาเบิ่งแนวทางแรกกันเลยนะคะ แนวทางนี่สาวภูพานกับบ่เคยเอามาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนะคะ นี่เป็นงวดก่อนเนาะค่ะ เป็นเลขตารางแล้วก็เลขเพิ่นจับคู่มาให้นะคะ เป็นเลขคำนวณเนาะค่ะ ในตารางเพิ่นเข่าแปดเจ็ดสองตรงๆเลยเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับเลขสองตัวของเพิ่นก็มีสองแปดแล้วก็เลขสามตัวที่ให้มานี่ก็มีเจ็ดแปดสองเนาะค่ะ เอาค่ะกะมาเบิ่งงวดใหม่กันเลยเนาะค่ะพี่น้องคะงวดวันที่หนึ่งกันยานะคะ เลขในตารางของเพิ่นเนาะค่ะ ก็จะมี สี่มีแปดมีสามมีเจ็ดมีหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องคะถ้าเอาตามแนวทางเก่าของเพื่อนที่เข่าแปด เจ็ดสองก็จะเป็นแปดสามเจ็ดนะคะในงวดนี้เนาะค่ะ ตัวเลขก็จะหลายตัวแน่เนาะค่ะพี่น้องคะสาวพานก็ จะอ่านแค่ตัวที่เพิ่น วงกลมให้เนาะค่ะแล้วก็ตัวเน้นนะคะก็มีสาม สี่ สาม เจ็ด สาม แปดเนาะค่ะสามตัวก็มีแปด สาม สี่ แปด สาม เจ็ด เจ็ด สาม แปด สี่ แปด สี่ สาม แปด เจ็ด สาม เจ็ด แปด สามเนาะค่ะตัวเน้น แปด เจ็ด สาม แปด เจ็ด สาม เจ็ด แปดเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับสองตัวก็มีสาม สี่กับสาม เจ็ดนะคะที่เป็นตัวเน้นเนาะค่ะเอาค่ะแคปหน้าจอไว้เอาไว้ไปพิจารณาเนาะค่ะ เฮามาเบิ่งแนวทางตัวเดียวเนาะค่ะในงวดวันที่สิบหกสิงหาที่ผ่านมาให้ล่างตัวเดียวนะคะพี่น้องคะ หก เจ็ดค่ะวิ่งตัวเดียวก็คือหกเป็นเลขซองเนาะค่ะประกันห้าพันนะคะก็ต้องบอกพี่น้อง เอฟ ซี แบบนี้เนาะค่ะบ่เคยเห็นนะคะในงวดที่ผ่านมาบ่รู้ว่าเพิ่นให้เข่าก่อนหวยออกหรือให้เข่าหลังหวยออกเนาะค่ะแต่ว่างวดไม่นะคะงวดวันที่หนึ่งกันยาเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี กับสาวผู้พานก็เห็นพร้อมกันนะคะ เลขตัวเดียวล่างงวดนี้เพิ่นให้ แปด หกตัวเดียวค่ะพี่น้องค่ะวิ่งตัวเดียวก็คือแปดเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้เนาะค่ะเอาไว้ไปเบิ่งไปรุ่นนะคะพี่น้องคะว่า งวดต่อมานี่จะเข้าบ่ค่ะงวดวันที่หนึ่งกันยา จะตรงกับผลประกาศรางวัลรัฐบาลไทยบ่เนาะค่ะ เอาเฮามาเบิ่งเลขคำนวณสามตัวบนนะคะ ในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข่าที่ แปด สอง เจ็ดเนาะค่ะพี่น้องคะเข่าโตดนะคะเพิ่นให้มาก็มีอยู่สองคู่นำกันก็คือ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด สอง เจ็ดเนาะค่ะสำหรับสองตัวก็มีศูนย์ เจ็ดกับสอง เจ็ดนะคะ สำหรับงวดวันที่ หนึ่งกันยายนเนาะค่ะเพิ่นกะคำนวณออกมาแล้วนะคะพี่น้องคะ แนวทางเพิ่น จับมาให้ก็มีเนาะค่ะ ห้า หก หก ห้า แปด หกนะคะตัดสองตัวก็มีหก หก แปด หกเนาะค่ะเพิ่นให้มาชุดพิเศษเนาะค่ะก็มีเจ็ด สาม เก้ากับสาม เก้านะคะ แล้วเลข ห้า หก หกกับห้า แปด หกนี่ไปตรงกับแนวทางของแอดเติลพารวยเนาะค่ะ เอาพี่น้องคะแคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้นะคะแนวทางสองใบนี่ในงวดวันที่สิบหกสิงหาที่ผ่านมา ให้เข่าที่แปด สอง เจ็ดหรือว่าแปด เจ็ด สองเนาะค่ะพี่น้องคะ ตรงกันนะคะ พี่น้องคะตรงกันที่ห้าหกหกกับห้าแปดหกเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ พี่น้องคะเอาเฮามาเบิ่งแนวทางคนชอบซื้อหวยเนาะค่ะ พี่น้องคะในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าที่ แปดสอง ตรงๆนะคะ เป็นชุดสองตัวบนล่างเนาะค่ะ สำหรับงวดนี้นะคะ สาวภูพานก็ได้ข้อมูลมาแล้วเนาะค่ะ พี่น้องคะท่านใดที่ตามแนวทางของคนชอบซื้อหวยกะมาเบิ่งมาเอาไปพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่ตามอยู่กะอย่าพลาดเนาะค่ะ พี่น้องคะเอาเฮามาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ งวดนี้นะคะ เพิ่นให้มา สี่หนึ่ง ห้าหก สองเก้า ห้าสอง สี่ศูนย์ แล้วก็ห้าเก้าเนาะค่ะ พี่น้องคะแคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้นะคะ นี่ก็เป็นแนวทางของคนชอบซื้อหวยเนาะค่ะ งวดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางที่สาวพานหามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องในงวดวันที่หนึ่งกันยาเนาะค่ะ สำหรับงวดที่ผ่านมากับเขาที่ แปดสอง ตรงๆนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี อาจจะได้ยินเสียงเขามารบกวนในคลิปเนาะค่ะ สาวพานก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อค่ะ เพราะว่าข้างบ้านเพิ่นมีการสังสรรค์การกินกันแบบนี้ทุกมื้อเลยนะคะ พี่น้อง ก็ต้องขออภัยนะคะ เอาพี่น้องคะกลับมาถึงท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องของสาวภูพานเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าหรือว่า เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ หยิบจับลอตเตอรี่ชุดใดกะ ขอให้ถูกรางวัลเนาะค่ะ พี่น้องคะเฮงเฮงรวยรวยๆเด้อค่ะ พี่น้องคะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ